โอ้โห ตีตื้อไปตื้อมานะครับ ก็ เป็นนิ้วยดยางนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับช้อนก็ใส่สวย ตีไม่ตั้งใจตีครับก็ พักล้มด้วยครับ ก็ตีเล่นๆครับ ก็ข้างทางครับ นี่ครับก็ มีตัวด้วยครับ ไม่น่าเชื่อ แต่ว่า มีไม่มีเอาหยดยางแก้คันไปสำรวจยังไงก็มีตัวแน่นอนครับ ตัวนี้ก็ ฝากผลงานด้วยครับ กับหยดยางแก้คันนะครับ ค่ายคันไม้คันมือนะครับ เจ้าจริงสุดยอดครับ